ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายณัฐวุฒิ ลำทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาครูเรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัว โรงเรียนบ้านหนองบัว เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีเขตบริการทั้งสิ้นสองหมู่บ้าน สภาพชุมชนโดยรวมมีความพร้อมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่สำคัญในการแสวงหาความร่วมมือของเครือข่ายพัฒนา เพื่อให้มีแนวทางในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองบัว รูปแบบของการมีส่วนร่วมจากภาคส่วน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลประกอบด้วย ห้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง เตรียมการวางแผน Plan ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อตั้งเป้าหมายจากปัญหาในการพัฒนาครู ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี โดยศึกษาแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพผู้เรียน ศึกษาประสิทธิภาพการพัฒนาวิชาชีพครู ศึกษาวิธีการจัดการเรียนรู้ สอง ดำเนินการตามแผนงาน ดู ครูนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกไปแก้ปัญหาในชั้นเรียน และจัดการเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมกับผู้เรียน และบริบทของโรงเรียน สาม ตรวจสอบประเมินผล เช็ค ตรวจสอบเป็นขั้นตอนหาช่องทางและวิธีพัฒนากระบวนการต่างๆให้เร็วขึ้น หรือมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงการจัดลำดับความสำคัญ และประเมินผลการดำเนินงานว่าเป็นไปตามแผนงานที่วางไว้หรือไม่ โดยจะมีการดำเนินการนิเทศติดตามตรวจสอบสัปดาห์ละสองครั้ง และมีการ พี แอล ซี คณะครูนำปัญหามาสะท้อนในการพัฒนางานทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สี่ การปรับปรุงแก้ไขค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี Action นำผลการประเมินที่ได้มาวิเคราะห์เพื่อพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกต่อไป ซึ่งในขั้นตอนจะนำเสนอปัญหาและแนวทางการแก้ปัญหา เพื่อให้สามารถพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกให้ดียิ่งขึ้น โดยมีการนัดหมายสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อรับทราบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเดือนละหนึ่งครั้ง และนำไปแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตลอดจนความคืบหน้าเกี่ยวกับการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ในการพัฒนางานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จากผลการดำเนินงานส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวดังนี้ ด้านผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนชั้นอนุบาล สอง และ สาม มีผลการประเมินพัฒนาการสี่ด้านตามหลักสูตรประถมวัยสูงกว่าร้อยละแปดสิบที่เป็นร้อยละหนึ่ง ร้อยร้อยละของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
สอ งหมื่น
หนึ่งถึงหก ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละรายวิชาในระดับ สาม ขึ้นไป นักเรียนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละรายวิชาในระดับ สาม ขึ้นไป เฉลี่ย สี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าหก นักเรียนได้รับเกียรติบัตรได้คะแนนในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ เด็กหญิงลินลดาทองโคตรได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขันมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เด็กหญิงธัญพรโนรีวงศ์ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด หก เด็กชายกันตินันวงศา ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬามวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โครงการรักภาษาไทย เนื่องในงานสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลเข้าร่วมการแข่งขัน เขียนตามคำบอก และเขียนคำอ่านระดับประถมศึกษาตอนต้น วันภาษาไทยแห่งชาติ ภาษาไทยที่รัก มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นักเรียนได้รับรางวัลเข้าร่วมการประกวดวาดภาพตามจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ด้านครูผู้สอน นางสาวสุวรรณล่าเพ็ง ได้รับรางวัลครูผู้สอน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันแอโรบิกระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นางนันทการอินาลา ได้รับยกย่องให้เป็นครูดีศรีนครพนมเขตหนึ่ง ประเภทครูผู้สอน นางสาวพนิภาศรีสุธรรม ได้รับรางวัลครูดีเด่น สาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษา เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบแปด จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม นางสาวลินดาโคตะ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมการถอดบทเรียน Best Practice ของครู ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ด้านสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองบัว ได้รับยกย่องให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ สอง ได้เป็นต้นแบบนวัตกรรมขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา พี แอล ซี และการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้ร่วมขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามนโยบายโรงเรียนดีมีความสุข หนึ่งโรงเรียน หนึ่งห้องเรียนแห่งความสุข ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลชมเชย การประเมินมาตรฐานโครงการสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ได้รับรางวัลมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรม วิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนงานก้าวท้าใจในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ปีที่ หนึ่ง จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รับรางวัลให้เป็นโรงเรียน Eco School ระดับต้น Eco School Beginner จากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านหนองบัว รับเกียรติบัตรการคัดสรรรางวัล หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยดอกบัวโมเดลเวอร์ทูจากสำนักงานเลขาคุรุสภา ด้านผู้บริหาร นายณัฐวุฒิ ลำทอง ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบแปด ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม องค์การคุณธรรม สพฐ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก